ตัวนะครับ ตัวนี้ตัวที่ 30 13 แล้ว 13 แล้วนะฮะ 13โอ้ตัวนี้หางดาวด้วย หางดาวด้วยน้องๆดูตัวนี้ดูตัวนี้หางดาวด้วยนะฮะหางเป็น star ด้วยนะฮะคาดลำตัวไม่ว่าหางเป็น star นะฮะหน้านี่ยังเป็นนี่อีกนะฮะยังเป็นคาดหัวได้ด้วยนะตัวนี้ ตัวนี้ส่งคาดหัวก็ได้นะเพราะคาดหัวด้วยนะฮะหางก็เป็นดาวด้วยนะฮะรุ่นลายหางดาวได้อีกนะฮะตัวนี้นะฮะนี่ฮะสวยนะสวยนะตัวนี้สวยนะฮะสวยทีเดียวเลยนะตัวนี้นะฮะสีค่อนข้างเด่นนะผมว่านะมันมีทั้งหางทั้งลำตัวทั้งหัวนะให้ดูนะแล้วมีโทนแดงด้วยเม็ด copper ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวที่ 13 นะเดี๋ยวมาดูตัวที่ 14 กัน